สรุปข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน 2565 ภารกิจสำคัญของจังหวัดลำพูน วันที่ 16 มิถุนายน 2565 หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว จังหวัดลำพูน ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ ที่โรงเรียนบ้านหนองศูนย์ ตำบลหนองปลาสวาย อำเภอบ้านโฮ่ง โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน มีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน นายอำเภอบ้านโฮ่ง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี และลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยางชีพ สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น แก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 ราย ในพื้นที่ตำบลหนองป่าสวาย วันที่ 2 มิถุนายน 2565 จังหวัดลำพูนจัดโครงการเวียงการอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ จิตอาสา สร้างป่ารักน้ำ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับชุมชน หมู่บ้าน โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธี มีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน นายอำเภอบ้านโฮ่ง จิตอาสาพระราชทาน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการ วันที่ 3 มิถุนายน 2565 ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยมีนายภาสเดช หงส์ระดาลม นายอนุพงษ์ วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นางปนัดดานวรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรม และในช่วงค่ำเวลา 19 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ อัยการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางผานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ณ บริเวณลานด้านในศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน วันที่ 9 มิถุนายน 2565 นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ตำบลทาสบเส้า ได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 201,000 ตัว เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติอีกด้วย ภารกิจเด่นของจังหวัดลำพูน วันที่ 8 มิถุนายน 2565 นายอันจิตสัมพันธรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงและทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนื่องในงานประเพณีส่งน้ำชัยมงคลเจดีย์ศรีหริภุญชัยและกู่อัฐิหลวงปู่พระครูบาชุ่มโพธิโกโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหัวหน้าส่วนราชการและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครวมถึงประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีณวัดชัยมงคลวังมุยตำบลประตูป่าอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดงานมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนจังหวัดลำพูนโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายชาตรีกิติธนดิตปลัดจังหวัดลำพูนนางทัศนีเปาอินอธิบดีกรมบังคับคดีเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมและประชาชนร่วมงานจำนวนมากวันเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานขายทอดตลาดทรัพย์สินของสำนักงานปปส.ภาค 5 โดยมีนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.พร้อมด้วยนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายไกรเลิศดาวเรืองผู้อำนวยการปปส.ภาค 5 ให้เกียรติร่วมในพิธี วันที่ 1 มิถุนายน 2565 นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี 2565 ภายใต้โครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่าโดยมีนายภาเสด็จหงส์ระดาลมนายอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนางปรดานวรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดลำพูนและประชาชนร่วมกิจกรรม 3 มิถุนายน 2565 ที่ร้านสวนไผ่บ้านสันมะกูด ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองลำพูน หอการค้าจังหวัดลำพูนร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานเทศกาลมะม่วงผลไม้และของดีลำพูนประจำปี 2565 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายผลผลิตมะม่วงและของดีจังหวัดลำพูน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดงาน มีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน นางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรชาวสวนมะม่วงและประชาชนในพื้นที่ร่วมงานเป็นจำนวนมากวันที่ 11 มิถุนายน 2565 คณะสงฆ์คณะศรัทธาอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนร่วมกันประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าครองรูปเหมือนอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยและพิธีทำบุญครบรอบชาตกาล 144 ปีไหว้สาบารมีครูบาศรีวิชัยโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีณอนุสาวรีย์อุโบสถอุปสัมปทานสถานวัดบ้านโฮ่งหลวงและในวันเดียวกันที่วัดดอยติผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีสักการะไหว้สาครูบาศรีวิชัย 144 ปี ครบรอบชาตกาลน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของครูบาเจ้าศรีวิชัย โดยมีนายอนุสรณ์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นางปนัดดานวรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน พันเอกขนองกันทศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลป่าสักคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีทำบุญทักษิณานุประทาน และส่งน้ำกู่ครูบาศรีวิชัย งานไหว้สาบารมี 144 ปีครูบาเจ้าศรีวิชัย ณ วัดจามเทวี โดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระสงฆ์ร่วมสวดพุทธมนต์พิจารณาผ้าบังสุกุล วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการ POC ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน จัดประชุมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 10 ครั้งที่ 1/2565 ผ่านระบบซูมโดยมีนายกฤษดาบุญราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดเป็นประธานการประชุมมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนให้การต้อนรับและกล่าวรายงานพร้อมด้วยเหล่ากาชาดทั้ง6จังหวัดในภาค 10 เข้าร่วมประชุมวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางปนัดดานวรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยนายวิวัฒน์จันโอภาสนายอำเภอลี้หัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบสิ่งของสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามระบบฐานข้อมูล TP-MAP ปี 2565 ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลี้มิติด้านรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอลี้จากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครัวเรือนยากจนเป้าหมายในพื้นที่ตำบลแม่ลานอำเภอลี้โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและคณะได้มอบบ้านพักอาศัยถุงยางชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายให้มีบ้านพักอาศัยที่มั่นคงถาวรจากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจมอบถุงยางชีพพร้อมสิ่งของอุปโภคบริโภคและเงินจำนวนหนึ่งแก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมายในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็นการช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมในการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นอีกด้วยวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ที่สะพานขาวทาชมพูบ้านทาชมพูหมู่ที่ 4 ตำบลทาปาดุกอำเภอแม่ทานายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาการขจัดผักตบชวาในลำน้ำทาเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาและเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ในฤดูน้ำหลากสามารถบรรเทาความเดือดร้อนลดผลกระทบกับประชาชนจากปัญหาภัยแล้งปัญหาอุทกภัยวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นายภาสเดช หงส์ระดารม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ประจำปี 2565 จังหวัดลำพูน ระหว่างวันที่ 22-24 มิถุนายน 2565 โดยมีนายชาตรีกิติธนดิต ปลัดจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ นายโยธินประสงค์ความดีนายอำเภอเมืองลำพูน ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าหน้าที่และผู้เข้ารับการอบรมร่วมพิธี ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันที่ 25 มิถุนายน 2565 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน จัดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาด เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ประชารัฐพัฒนาอาหารปลอดภัย ลำพูนฟู้ดเซฟตี้ ระหว่างวันที่ 24-26 มิถุนายน 2565 ณ ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการ มีนางบำเพ็ญเมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ประชาชน ผู้ประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงาน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ มีช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัยเพิ่มขึ้น